สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Bird Beach Travel อีกครั้งนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่สัตหีบครับ วันนี้บรรยากาศท้องทะเลช่วงเช้าก็คลื่นลมเรียบอยู่นะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นสวยเลยครับวันนี้ วันนี้เราจะไปร่วมงาน Dinghy Cup ของทาง SHEKARY จัดครับ ก็มีเรือยางแล้วก็เรือคายักมา ร่วมกันหลายลำครับ บรรยากาศ ยามเช้าคลื่นลมวันนี้ดีครับ ไปกันครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ครับ ครับ นี่ก็สมาชิก เริ่มมากันเยอะครับ ครับพี่น้ำครับ อยู่ข้างในแล้วครับพี่น้ำพี่พี่น้ำอยู่ตรงไหนครับพี่ ลงทะเบียนกันก่อนครับ น้องมิ้นสวัสดีครับ ครับ พี่เจ๊กมาซื้อโยไปยัง เห็นแกว่าจะมาหาโยอยู่
ยังไม่เห็นเลย
ครับผม ลงทะเบียนตรงไหน อ๋อตรงนู้นเหรอ ลงทะเบียนหน่อยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิตติศักดิ์ครับ
ลงไปเล่นคายักหรือเปล่า
เป็นเรือยางครับ
ไว้ถ้าเกิดแบบใช้ไม่ได้
กอไก่
ไว้แล้วเดี๋ยวส่งตามไป
กอไก่ก็อันแรกก็เขียน
เพื่อ
ผู้หญิงสองคนแล้ว
อ่าครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววงวงไว้ยังวงไว้วงไว้ให้หน่อย
เอ็กซ์ แอล
เดี๋ยวส่งตามไป
เอ็กซ์ แอล ครับ
เขาใส่ไซส์ใหญ่ไม่ได้
ใหญ่ก็มี
ครับ
เลขสิบสามแล้วด้วย
lucky number เลย ขอบคุณครับผมครับ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวดู
ครับเสื้อ แล้วก็ ของที่ระลึกครับ นัมเบอร์สิบสามเลย
หน้าหนาวอยู่ไหน
<laughs> แต่เมื่อเช้าเย็นอยู่นะพี่นะเมื่อเช้าเย็น
นะ เย็นเหรอ
ใช่ครับเมื่อเช้าเย็นพี่
ไม่จะเต้นออกมาตีห้าเราพี่เดิน
อะไรนะครับ ใช่ มีครับมี
แต่แต่แบต
รางวัลหมึกรวมนะครับ ก็มีโล่รางวัลมีเงินสดนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังประชุมแจ้ง
หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มีรอก
เรื่องกติกา
ไดว่าเลดลอสนะครับ กระเป๋ากันน้ำฟิลฟรีนะครับ
อยู่นะครับ
รองชนะเลิศก็จะมีเชือกเรือนะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยตอนนี้คือทางปีเตอร์โบ๊ทเขาเขาผลิตไอตัวหลังคาไม่ทันนะครับ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ รองชนะเลิศนะครับ ก็ได้
ได้ไหมแค่แค่พอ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 ประมาณนะครับ
อ่าโอเค
เอสามสอง เดี๋ยววิดีโอนะครับ เดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวเฮพร้อมกันนะครับ สามสองหนึ่ง ครับนะครับ
ฟิลฟิลเอาวิเอาวิดีโอวิ่งเลยวิ่ง วิ่งข้างหน้าได้ไหมเออ
ขอวิดีโออีกทีครับ สามสองหนึ่ง ขออีกรอบครับ สามสองหนึ่ง
โอเค ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวคายัก ตรวจเรือนะครับ
ไปแล้วครับเตรียมตัวลงเรือกันแล้วครับ
นี่แต่คายักอะเฮ้ย
บรรยากาศช่วงเช้าครับตอนนี้ก็ ทางเรือคายักเขาจะเป็น จะเป็นทีมแรกที่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเรือยาง บรรยากาศดีมากเลยครับครับบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้
บรรยากาศดี
เอาละครับถึงคิวของเรือยางที่จะลงตามไปแล้วครับ เรือคายักก็ออกไปกันหมดแล้วครับ อยู่บนฝั่งเมื่อกี้ดูสมาชิกเยอะมากนะครับแต่ว่านี่ลงไปอยู่ในทะเล ดูรู้สึกว่าจะเริ่มบางตาลงแล้วครับ คนเร่ง เรือยางซิ่งออกแล้วครับ โอ้ ครับผมขอโทษครับ ไป มันมาครับพี่เจน มันมาครับ
โอเคโอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ขึ้นได้ไหมพี่แจ็ค <laughs> ได้ไหมขึ้นได้ไหม
ได้ได้ได้พี่ผมล้างขาอยู่
อ๋อ <laughs> บายครับน้องหมีมันมานครับ
มาค่ะมาเติม
มาแล้วหมึกตัวแรกมาแล้ว หมึกตัวแรกมาแล้ว
เร็วเกิน แล้วยังไม่ปล่อยตัวไม่นับ
หมึกตัวแรกมาแล้วครับ
<laughs> มาแล้ว
เรือยางเรือยางพร้อม สาม สอง
อะไรม้วนเลยตรงนี้หิน
ออกซ้ายเลยนะ โอ้มาขยักมาแล้วเว้ยหมึกตัวแรกก็ สัตว์เข้าหน้าจอแล้วยุ่งเลย มันหมานครับหน้าจอมันหมานครับ
นี่ขนาดนั่งข้างหลังสองคนนะเนี่ย
ครับ
เออเหมือนข้างหน้าเขาหนักครับพี่เหมือนห่วงอะไรไว้ตัว
ใช่ใช่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาดองอ่ะพี่
กระดองอ่ะใหญ่ไหมเนี่ยดูทรงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เก๋า
ฮะ
เนี่ยมากัดโยโยเอ้ย
ไอ้เก๋า เอาพี่
อ้าวแม่ถ่ายรูปถ่ายรูปได้
ตัวใหญ่ซะด้วย อ้าวเฮ้
โอ้ยเห็นขึ้นมาน้ำตาลคิดว่ากระดอง
ย
โอ้ยไอ้หน้ามืด
ตื่นไหม ตีข้างหินเลย ควาบ
เฮ้ยผมผมก็โดนเมื่อกี้
โดนด้วย
นี่มันกัดสองทีเนี่ย มามา
สี่คน
เอ้ยหลุด
สี่คนสี่คน
นี่ กระโดดอยู่เนี่ย ไม่ใช่แล้วพี่กระมง
โอ้พี่เอกต้องสวิงแล้วเลย ไหนวะ
มาแล้ว
มองโอ้
มงได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้นะพี่นะ
กัดอย่างดุอ่ะผมไล่กัดสองสามที่
เออ ตอนนี้มา ถึงสันฉลามแล้วครับ ตอนนี้คลื่นข้างนอกก็
น้ำยี่ห้าแล้วนะพี่
เอาล่ะพี่ สิบเปอร์น้ำใสนะพี่นะน้ำสวยกว่าข้างในเยอะเลย
น้ำที่มันรู้แล้ว
ใช่ ตามมาแต่ไม่กัด สวิง
ผมจะถ่าย
<laughs> หมึกสันฉลาม มาแวว โอ้ มีไซส์อยู่นะ
บอสบอส
มีไซส์อยู่นะ
บอสครับ
เรียกระวังมันเกาะบมนะ มีไซส์อยู่นะครับ มีไซส์อยู่นะจ๊ะนี่
ไอ้พี่ โอ้ย
โอ้โหมีไซส์อยู่ SHEKARY จ้า อ่ะ
แล้วพี่เบิร์ดเดี๋ยวผมแป๊บนึง
เพียก
ผมถ่ายได้ไหม
ครับผม เพียกถ่ายเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวผมถ่ายให้ เอาเลยพี่แจ็คเอาเลย
เอา มาพี่ยื่นมา
เอา
โอเคพี่ บอสเรา มาแล้ว
มาพี่แจ็คผมถ่ายบ้าง
รอยเดียวโอเคโอเคพี่
นี่ โอเค
ได้พี่
ครับได้เลย สามจุดห้า มาแล้วจ้า SHEKARY โอ้โห โอ
โอ้ยโอ้ย
้ ย
ขอโทษพี่
สวยงามเลยตัวนี้ หัวฉีดดีจัด
เครื่องดีเซลครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงพี่
เละไปด้วยขี้หมึก
นี่พี่ขอขอดูสีวิดีโอ
มันต้องกินใจสูงซะด้วยนะ
โอเคพี่ โทษทีพี่
อะไรพี่
โอ้โหเรือ เละหมดเลย พี่โจบอกโอ้โหจ่าล้างเรือ
มันพ่นมาแล้วนะเมื่อกี้ มันก็พ่นอีกที
มันพ่นข้างล่างไปแล้วอ่ะ
ใช่
เครื่องดีเซลด้วยเดี๋ยว ขึ้นใหม่ไหม
ครับ
เต็มไปหมดตรงจอตรงป้อมเละเทะ
เรียก ระวังโปโป อีกสองตัว
หนึ่งเมตรไปหนึ่งเอาขึ้นค้างไว้ก่อนโอ้ย
สองตัว
หนึ่งเมตรไปหนึ่ง เครื่องดีเซลครับ
หมึกคู่มาและจ้า ว่าแต่ปล่อยไม่ลงปล่อยไม่ลง ว้าว ยกกันมั้งพี่แจ็ค
ยกเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมผมพี่อย่าเพิ่งยก
โอ้ เพราะของของผมสายเดียวนะเดี๋ยวผมตักเองก็ได้พี่ เดี๋ยวผมตักเองก็ได้พี่ น่าจะเลอะหน้าแล้วรอบนี้
เออเออพี่ ดัน
เฮ้ย
เออเออพี่
เฮ้ยโทษทีพี่ โทษทีโอ้
ผมเห็นแล้วมันจ่อปากมาทางผมแล้ว
ทำปากยืดเลย
พี่โดนเอาคืนนะดูเลย โอ้ยบอสอยู่เลยนะ
พอพอได้อยู่พี่นะ ตอนนี้
หนูก็ได้เว้ยผมบอกแล้วถ้าเกิดมันมีว่ามันกินเละเทะล่ะ
เออ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่พี่ช้อนก่อน
โดนอีก <laughs> หมึกคู่แล้ว โอ้โหโหดจัด หมึกคู่แล้วจ้า
อืม ดีเซลเทอร์โบ ทำไมตัวผมตัวเล็กตลอดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่พี่
หมึกคู่เฮ้ย หมึกคู่อีกแล้วจ้า
ตกเมื่อไหร่ก็ได้หมึกนะ
โอ้ หนวดเดียว
โอ้โหดูของผมดูของผม มาแล้วจ้า เฮ้ยมันมันดื้อจังตัวนี้
ตัวใหญ่มั้งพี่ น่ะ
โอ้ย
มีไซส์อยู่ โอ้มีไซส์พี่แจ็ค
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่
เอาไป ครับพี่
เออเอาหันหน้าออกไปทางนู้นเลย
โอเคผมครับ ฝูงปลาอะไรมันเข้ามาพี่ มาเป็นทางนะ
นี่พี่เห็นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวติด ขยับออกไปหน่อย
เอาขึ้นข้างนี้ดีกว่า เรียก พวกนี้ พวกนี้มันทำอะไรกันนะเฮ้ยรุดแจ็คขอโทษที
ได้พี่
<laughs> พี่แจ็ค
เอาไปพี่แจ็ค
นั่นน่ะนะพี่
ไล่
ไอ้ปลาไอ้น่าจะเต็กเล้งอะผมว่าเห็นมันวนอยู่นะ ก็อันนี้ไอ้
ได้ครับ น้ำมัน
โอ้โห
ขึ้น
ไป ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะ สวัสดมั่ว
ก็แปลกมันไม่เจอเรือค่ายแก่นะ
<laughs>
แต่ว่าลงหัวลงลงหนาก็มีลงใส่เอสอยู่แล้วล่ะ
กำลังสะกดรอยตามโปก่อน โปเขาได้ตีคนเยอะเราก็ต้องตามไป
แล้ว
โอ้โห
ใช่อ่ะ
ลุงแกออกมาไกลด้วยนะ
ได้เยอะไหมครับ
พี่แจ็คลงเอาเอาเอาเทรลเลอร์ถอยมาไม่เลยไหม
ใช่เอาไปเรื่อง
ได้ได้
ได้อยู่นะ
น้ามีเข้ามานานแล้วครับ อ๋อเฮ้ยน้ามี
ไม่ไหว
ตอนที่ผมวิ่งตอนที่ผมน้ามีมาผมยังมายังยัง
โอ้ย มาเบิร์ดมาแล้ว
อ๋อผมก็ว่าอยู่
ไม่เจอนะเบิร์ดแล้วอ่ะ
อืม ครับพี่กอมครับผมครับ
โอ้ดูดิ เดี๋ยวผมมึกได้น้อยเนี่ย เอาตัวไหนใหญ่สุดอ่ะ
เอาละครับนะ เอาครับ ครับ ลุด ลุดน้ำ
ได้ ลำผมประมาณสิบตัวแต่ตัว
น้ำได้จังหวะด้วย ได้เป่าป่ะ
ชมบรรยากาศช่วงกลางคืนครับ ตอนนี้ก็กางเต็นท์แล้วก็นั่งสังสรรค์กันแล้วครับ
โอ้โหสังเกตเหรอหลุดไปโคตรไกลเลย
ไกลมาก
จากจากจากไอ้ตรงตัวตรงนี้วิ่งไปไกลพอสมควร
ไกลค่ะ
เพราะเห็นมันลิฟต์เลยอ่ะ
ตอนนั้นเคยพาแก๊งไปครั้งหนึ่งอะนี่ไงที่กลับก่อนใช่ไหม
ครับ
น้ำเรียบๆอ่ะที่เบิร์ดลงคลิปไงที่ตามมิ้นไปอ่ะครั้งแรกอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วที่แล้ว
ใช่ครั้งแรกเลยใช่ใช่ผมไม่รู้ว่าหมึกมันอยู่ตรงไหนผมก็คิดว่าตามมิ้นไปมีหมึกแน่ผมก็ไปนู่นเลย
แล้วที่คือเรียบๆอ่ะ
ใช่ครับ
เรียบจนน่ากลัวเลย
ถ้าเรียบเรียบมาหน้าไปโอ้โหแต่เจอมีคลื่นแล้วกลัว
ครับ
โอ้ยทำไมไม่เรียบอย่างตอนเบิร์ดไปวะ
นึกว่า
ตอนนั้นมันเรียบไง
ใช่ใช่เรียบมากเลย
ซิ่งกันไป
ไม่งั้นเขาก็ไปกันหมดอ่ะ
ผมว่าน้ำมันน้ำมันก็ไม่รู้นะว่ามันกินเท่าไหร่ผมว่ามีถังอยู่น้อยเอง
ตอนนั้น
ไปยัน
แบบมากันเป็นแรกๆเอง
ใช่ใช่ครั้งแรกเลย ลงกับมิ้นครั้งแรกเลย
ในคลิปเบิร์ด
ผมก็คิดว่าโอ๊ยทำไมมันไกลขนาดนี้วะแต่มันไปถึงตรงนั้นแล้วมันต้องไปต่อไอ้พี่ถ้าเขาอยู่ตรงไหนเราต้องอยู่ตรงนั้น
โอ้โหคืนนี้ไว้ยาวอ่ะ
จะตกลงเนี่ยกินกินเอาน้ำแข็งหมดหรือว่าจะเอา
ไม่ไม่ดูแล้วกินเอาเหล้า
ถ้ากินน้ำแข็งหมดผมมีอยู่เต็มกระติกเลยนะ
ตายเลยผมอ่ะ หรือกติว่ากินไม่เมากินทำไม
โอ้โห
โอ้โหกระทะทองด้วยพี่
พี่เบิร์ดไง
ดีนะทองคำไม่ได้ทองแดง
เฮ้ยสั่งมายัง
พี่เบิร์ด
<laughs> ครับ
พี่ต้องได้หกตัว
อ๋อ
น้อยสุด
ไม่ลวกจิ้มหมดก็ทำมาม่าหม่าล่าไง
หุย แกออกไปสายไง
พี่โอได้สิบแปดตัว
หุย
แล้วก็เรือยี่สิบลำมาวันนี้
ทำไงวะ
พรุ่งนี้ต้อง แต่เมื่อเช้านะป่องมาที่แรมตั้งแต่ตีห้าเลยนะ
จันป่องเหรอ
อ่าผมไปเจอแกยืนมองทะเลอยู่
ก็เรือน่าจะลงตั้งแต่เช้าเลย
พรุ่งนี้เอาเรือไหนลงอ่ะ
ใช่ใช่
อารมณ์ใหญ่ลงเลย
เราไปเราไปตั้งแต่
ตามใหญ่
สักหกโมงอะ
ต้องออก ต้องออกเช้าเลยพี่
หกโมงหกโมงทันดิ
พี่ต้องออกกินทั้งวัน
เหรอ
เรือยี่สิบลำ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
เอ่อ
สันฉลามเหรอ
เลยสันฉลามไป
เลยสันหลามขึ้นไปฝั่งซ้ายพี่
เลยสันฉลาม
อ๋อถ้าเรือน้าที่สี่ฟุตขึ้นได้สบายอยู่แล้ว
เรือยางผมก็ไปได้
เออมองไม่เห็น
แต่ว่ามันใช้วิธีแบบ ลากอะพี่ทอลลิ่งอะพี่
ลาก
ครับทอลลิ่งเอา
สิบแปดตัวนี่เยอะนะ
เรือเรือยางก็เคยเอาไปเหรอพี่
เรือไม่ยังไปแค่ดาน
พี่มันเหมือนไอเนี้ยมันจะเสีย
ปลาแปลกครับปลากระมง กระมงแหก กุศลา
ก็ไม่มีใครได้อะพี่
<laughs>
เราเราไปเจอกระมงพอดีอะ
เราทำไมกล้องหมุนไปหมุนมา
เจนเก็บไปแล้ว
ตัวเดียวด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
ได้มัน
เอาไปลงปล่อยตรงไหน
ที่จริงมันน่าจะได้สักสามตัวนะ
ก็สว่างแล้วเนี่ย
หลุดต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
อ่า
เดือดแล้วครับเดือดแล้ว